พวกนี้อย่าเพิ่นบ่มีกิน หายตัวเอื้อยมาเจ้เลย
สวัสดีค่ะ เจฟ้าเด้อจ้า เจเตียน
ได้
อ่าฮ่าฮ่าฮ่าเจเตียนจ้ามาแล้วจ้าหมูหนาวจ้าเพิ่นใส่เสื้อแสแขนกินแขนกิดแขนคุดไป
มาแล้ว
สิตำมาหุงเด้อจ้าเด้อสิตำมาหุงจ้าอันนี้นะคะ
เอา
จะตำมะละกอนะคะ เดี๋ยวเด้อเอาลงไว้ทางรุมก่อนกะมันสิอันน่ะ <laughs> นะไม่เซลฟี่มันสิขวัญนะคะกำลังตำมะละกอจ้ะพอดีมื้อนี้เจเตียนเพิ่นมากินน้ำนะจ๊ะเดี๋ยว นะคะ
ออกออกออกจากเว้นเนี่ยกับเขาเว้นเหรอ
อ่าเพิ่นมีเว้นจ้ะเพิ่นเจฟ้าบ่มีเว้น นี่ค่ะกำลังตำมาหุงกับมาหุงเฮิมจ้า ตำมาอันนี้ก็เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ ตำเที่ยงจ้าตำเที่ยง
เอาแต่นั่นน่ะมาทำงานน้ำเพิ่นนี้
อืมตำเที่ยงตำเที่ยง
อืมมือละสี่ร้อยกว่า
โอ้โห
อืม
สมัครสมัครสมัคร นี่ค่ะ เอ้าคือบ่มีมีดบ่ที่นี่ มีดบ่เอามา บ่ใส่มีดก็ใส่มือนี่ล่ะวะขานยางไป
เฮ้ย
อิ้วเฮ้ยตำมาหุงแล้วจ้ะอีสานบ้านเฮาใส่มือเนี่ย เอาเอียงเลยมากไม้เนาะพี่น้องเนาะ อืม จะหัวยังจะเตียน ฮะ หัวยัง มะกอก อันนี้มะกอกอันเอาใส่ตู้เย็นไว้จ้ะจะเป็นนี่นี่แหละเดี๋ยวสิไปหาเก็บมะกอกดูอัน มะกอกบ้านจะพี่กินอยู่บ่เจเตียน
บ่
ไปหาเก็บมะกอก มะกอก ที่เอามาบีบเอาน้ำมันจ้า เคาะโคกค่ะ บ่เคาะบ่ค่ะ มื้อนี้สิใส่ปลาแดกตอนเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวค่ะ นี่ค่ะปลาแดกตอนปลาแดกตอนจำปลาแดกตอนคือแซ่บ น้ำลายไหลค่ะพี่น้องน้ำลายไหลจ้า น้ำลายไหลนะคะ
แข็งไรเนี่ย
แล้วเราบอกยิ้มแขวแห้งผู้ถ่ายรูปก็ถ่ายรูปค่ะพี่น้อง
เอาบ่มี
ใส่แป้งนัวจ้ะ ใส่น้อยก็นัวน้อยใส่มากก็นัวมากแล้วแต่ความต้องการนะคะอันนี้อย่าว่ากันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ตำตำมาหุ้งพี่น้องเอ้ย โอ้ยน้ำลายไหลจ้าตำมะฮุ่งกินเที่ยงจ้าตอนนี้ก็จะโมงสิบเอ็ดโมง คืออยากนะฟานมาหุ้งไหวอยู่ว่าอันบริหูว่าเจเพิ่นสีมานะคะ อืม แซ่บจ้ะแซ่บแซ่บอีหลีพี่น้อง
มาเอาเสบียง
บอก แซ่บมากจ้ะแซ่บมากค่ะ อืม อืม ตำมาหุ้งตำมาหุ้ง พี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่อยู่สิใดก็แล้วแต่มาเด้อมากินตำมะฮุงน้ำเจฟ้าเด้อ อันนี้นะคะไม่ได้ซื้อค่ะตำเองค่ะซื้อมาพ่อกินเพราะว่ากินหลาย น้ำลายไหลน้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย มาเด้อค่ะเด้อ
น้อง ว่าให้ถอนได้อยู่ในสวนหอดเบนตาย
เออ มือในห้อนจ้ะมือในห้อนบ่หนาวเป็นไดค่ะ
หนาวไหมมานี่นั่น
บ่ ซิมกันเด้อค่ะ อืม จาง
โอ้ยฉันไปแวะซื้อยา ไม่พอ
แซ่บ
เดี๋ยวไปซื้องาน
โอ้ยไปพอดีไปพอใบละ สามบาท ก็เลยเอามาใส่ไว้ท้ายคลิป
อืม บ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้ใส่
<laughs> โอ้ยน้ำลายข่อยไหล น้ำลายแตงน้ำลายแตงที่บีคนเด้อค่ะเด้อ
อู้ยเดือนว่าให้เบิ่งสีน้ำเซอแตนมันหายเลย
อืม
คือเลย หาเบิ่งอีก
อ้ายแซ่บ ก็แซ่บกระดอกกระเดี่ยแท้พี่น้อง แซ่บโพดแซ่บโพดแซ่บจนแบบว่า หักน้ำเพื่อจะเปลี่ยน แซ่บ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 ทุ่นทุ่นหงเออ แซ่บจ้ะ ออกอาการก็จะประมาณนี้แหละค่ะ
เอาติ๊บเข่าคือไง
ที่เขาจะส่งมาให้อ่ะนี่ค่ะ ชิมกันเด้อค่ะเด้อ อืมจ้ะ อืม แซ่บค่ะ
อืม
นี่แหละพี่น้อง น่าจะน่าจะ